กลิ่นเนื้อถูกไฟไหม้เหม็นเขียวยิ่งขึ้นทุกที ท้องไส้ของผมรู้สึกเอียนไปหมด ทำท่าจะอาเจียนออกมาให้ได้ เมื่อผมลงมาถึงหน้าปากถ้ำ หมวดบุญลือพรหมตรุดผู้บังคับหมวดที่ห้าของกองร้อยที่สามกองพันทหารรับจ้างที่หกหนึ่งหก ก็กำลังสั่งการให้ทหารรับจ้างตรวจค้นภายในถ้ำเสียงลั่นไปหมด ในขณะเดียวกันทหารรับจ้างที่บาดเจ็บและล้มตายจากการปะทะกับทหารเวียดนามเหนือก็ถูกหามมาวางที่ลานกว้างหน้าปากถ้ำ อนิจจา ทหารรับจ้างคนที่วออีเกิลฝากวิทยุเอาไว้ตายเสียแล้ว เขาถูกสะเก็ดระเบิดของจรวด อาร์ พี จี อย่างพอดิบพอดีที่บริเวณคอหอยลูกกระเดือกหลุดแหว่งหายออกไป เลือดไหลออกมาท่วมจนแดงเถือกไปหมด วิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทโดนอำนาจระเบิดพรุนไปหมดทั้งเครื่อง เท่าที่ผมมองเห็นสภาพของมันรับรองว่าไม่มีทางซ่อมได้อย่างเด็ดขาดนอกจากจะเปลี่ยนใหม่เท่านั้น ทหารรับจ้างกองพันของผมซึ่งอยู่ส่วนหน้าสุดเสียชีวิตสามคนบาดเจ็บสาหัสห้าคน ส่วนทหารของผู้กองคมสันถูกลูกหลงบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงคนเดียวเท่านั้น ด้วยวิทยุของกองพันที่หกศูนย์เจ็ด ผมรีเลย์ข่าวผ่านสปอตไลท์ไปยัง Boulder Control เพื่อขอ chopper มารับทหารบาดเจ็บโดยด่วนที่สุด ไม่ถึงสามสิบนาที ฮิวอี้ติดปืนกลอากาศก็บินหึงหึงอยู่เหนืออาณาบริเวณดังกล่าว คงจะเป็นด้วยความปอดแหกนักบินผู้ขับขี่จึงพาเครื่องบินบินเสียสูงลิ่ว ผมต้อง control ให้ chopper ล่อนลงที่หน้าปากถ้ำด้วยการโชว์สัญญาณควันสีเหลือง กว่า chopper จะบินลงมารับทหารรับจ้างก็ทุลักทุเลพอสมควร ชั่วอึดใจทหารรับจ้างสองสามคนก็กลับออกมาตะโกนขอไฟฉายจากเพื่อนลั่นไปหมดแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ในขณะที่การตรวจค้นภายในถ้ำกำลังดำเนินอยู่นั้น ทหารรับจ้างกองพันที่หกศูนย์เจ็ดที่ทำหน้าที่เผาเต็นท์พยาบาลก็ลงมาจากยอดเนิน ทหารคนนั้นหิ้วถังน้ำมันซึ่งยังคงเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งลงมาด้วยผู้กองคมสันสั่งทำคบเพลิงทันที ด้วยกรรมวิธีง่ายๆคบเพลิงหลายอันถูกจุดสว่างโล่เข้าไปในถ้ำกระสุนทุกชนิดที่รอดพ้นจากอำนาจระเบิดถูกทหารรับจ้างระดมขนออกมาเที่ยวแล้วเที่ยวเล่า อาวุธยุทโธปกรณ์แปลกๆใหม่ๆที่ผมไม่เคยเห็นถูกลำเลียงออกมาวางที่หน้าปากถ้ำแน่นไปหมด มีเสียง เอ็ม สิบหก รัวเป็นประทัดแตกอยู่ไม่น้อยกว่าหนึ่งแมกกาซีนทำให้ทหารรับจ้างที่คุมเชิงอยู่ข้างนอกขยับปืนจ้องคอยท่าด้วยความระมัดระวัง ชั่วอึดใจวออีเกิลก็เดินหน้าตาเยเกออกมา เหม็นชิบหายลูกพี่ผมเจอส้วมที่ท้ายถ้ำเขาพอดีมีพวกมันนอนอยู่บนแคร่คนหนึ่งยังไม่ตายกำลังจะจ้องเล่นงานพวกเราอยู่พอดีผมก็เลยกดเสียพลืดหนึ่งลงนรกไปแล้วครับ ข้างในลึกไหมครับคุณวออีเกิล ผู้กองคมสันเอ่ยถามขึ้นมา ลึกและก็ซับซ้อนด้วยครับ ผู้กองจะเข้าไปดีกว่าเหม็นหึงไปหมด ผมคิดว่าภายในถ้ำไม่ใช่ที่พักผ่อนของมันหรอกครับ มันเป็นคลังกระสุนของพวกมันโดยเฉพาะผมว่าทหารสองกองร้อยก็ขนกลับไม่หมด ผมว่าทางที่ดีใช้ซีโฟระเบิดปากถ้ำมันดีกว่า บออีเกิลเสนอความคิดขึ้นมา การขนอาวุธและกระสุนได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วผู้กองคมสันซึ่งมีความชำนาญเป็นพิเศษในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นคนอธิบายให้ผมฟังอยู่ตลอดเวลา อาวุธส่วนมากทำมาจากจีนแดงและรัสเซียเท่าที่ผมจำได้ก็มีปืนกลมือคัสป้าปืนกลมือไอแซคอย่างละเจ็ดกระบอกนอกจากนั้นก็มีปืนกลเบาแคลร์สามกระบอกพร้อมด้วยกระสุนอีกสิบสองหีบ ปืนกลหนักแอลลิสซึ่งผมกับบออีเกิลเคยยึดได้ที่ถ้ำจรวดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรบนเนินสกายไลน์ก็ปรากฏรวมอยู่ในบรรดาปืนต่างๆที่ถูกยึดในครั้งนี้ด้วย ตามปกติปืนกลหนักแอลลิสเป็นปืนต่อสู้อากาศยานแบบกระสุนกระทบแตกขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร มีล้อลูกเลื่อนเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วแต่กระบอกที่ทหารรับจ้างยึดได้ในครั้งนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นปืนยิงต่อสู้ทางพื้นดินด้วยการถอดล้อและติดตั้งขายังเสริมเข้าไปอย่างเหมาะเจาะที่สุด ปืนจรวด อาร์ พี จี นับเป็นสิบกว่ากระบอกถูกขนมากองพะเนินเทินทึก ลูกกระสุนของมันซึ่งมีรูปร่างคล้ายหัวปลีขนาดใหญ่ถูกวางแยกเอาไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นที่น่าสังเกตว่าพวกทหารเวียดนามเหนือนำปืน อาร์ พี จี ของจีนแดงเข้ามาใช้ถึงสองชนิดชนิดแรกเป็นปืน อาร์ พี จี สอง ซึ่งมีรัศมีการทำงานของกระสุนจรวดในระยะแม่นยำเพียงหนึ่งร้อยเมตรแต่อำนาจของมันรุนแรงพอที่จะถล่มบังเกอร์ทุกชนิดของเราให้พังทลายในชั่วพริบตาส่วนชนิดที่สองเป็นปืน อาร์ พี จี เจ็ด ซึ่งมีรัศมีการทำงานและความแม่นยำไกลกว่าชนิดแรกถึงห้าเท่า ทหารเวียดนามเหนือเคยใช้ อาร์ พี จี เจ็ด ชนิดนี้ลอบเข้ามาตั้งยิงฐานปฏิบัติการของเราในระยะห่างๆหลายต่อหลายครั้งและแต่ละครั้งก็สามารถสร้างความสูญเสียให้แก่พวกเราไม่ใช่น้อยช่วงเวลาการทำงานได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผู้กองคมสันสั่งทหารรับจ้างที่มีความชำนิชำนาญในด้านวัตถุระเบิดทำการตรวจสอบปากถ้ำเพื่อหาทางระเบิดปิดปากทางเข้าออกทำลายสถานที่ซุกซ่อนอาวุธของข้าศึกต่อไป อาวุธและกระสุนทุกชนิดถูกทหารรับจ้างขนออกไปวางอยู่นอกรัศมีการทำงาน ทหารรับจ้างรวบรวมซีโฟและดินระเบิดออกไปวางตามจุดต่างๆของบริเวณปากถ้ำ แล้วล่ามสายไฟมาพ่วงต่อกับสวิตช์ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยและทหารรับจ้างทุกคนหลบอยู่ในที่กำบังแล้ว สวิตช์ถูกสับทันที ชั่วอึดใจ เสียงระเบิดก็คางกระหึ่มกึกก้องไปทั่วเนินเขา ส่วนบนสุดของปากถ้ำยุบตัวเองลงกองที่ผืนเมื่อสิ้นเสียงระเบิดชุดสุดท้ายปากถ้ำก็หายไปเสียแล้วปรากฏกองหินขนาดยักษ์ขึ้นมาแทนที่ คราวนี้ทหารเวียดนามเหนือไม่สามารถที่จะผ่านหรือขุดอุโมงค์ทะลุเข้าไปในถ้ำอันเป็นแหล่งสะสมอาวุธของพวกมันได้อีกต่อไปนอกจากพวกมันจะใช้รถแทรกเตอร์เท่านั้นซึ่งเหตุผลดังกล่าวก็เหลือวิสัยที่พวกมันจะกระทำได้ ทหารรับจ้างเริ่มขนอาวุธและกระสุนกลับฐานปฏิบัติการเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที อาวุธแต่ละชิ้นกระสุนแต่ละลังทำความลำบากให้กับทหารรับจ้างอย่างมากเลยทีเดียว คงจะเนื่องจากชัยชนะที่ได้รับจากการปะทะกับข้าศึก แถมยังสังหารทหารเวียดนามเหนือได้อีกเกือบสามสิบคนทำให้ทหารรับจ้างเหล่านั้นลืมความเหน็ดเหนื่อยไปอย่างถนัดใจ ช่วงการเดินทางขากลับปรากฏว่าเร็วกว่าขาออกปฏิบัติการตั้งหลายเท่า ไม่ถึงสองชั่วโมงครึ่งผมกับวออีเกิลก็ขึ้นมานั่งซดเบียร์กระป๋องอยู่บนฐานเดลต้าแยงกี้ท่ามกลางการสอบถามจากกองสิงห์และบรรดานายทหารให้แซดไปหมด ในครึ่งชั่วโมงนั้นเองนอร์แมนเสนาธิการของ ซี ไอ เอ ก็บินมาจากล่องแจ้งโดย chopper พิเศษพร้อมด้วยวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ใหม่เอี่ยมหนึ่งชุดพร้อมด้วยเสาอากาศทรีท็อป ผมสังเกตเห็นนอร์แมนสนใจกับอาวุธที่พวกเรายึดได้เป็นอย่างมาก ตัวอย่างกระสุนปืนกลหนักแอลลิสถูกนำกลับไปบก.ล่องแจ้งโดยด่วนที่สุด ในช่วงเวลาที่เหลือ นอร์แมนกองสิงห์ก็ได้ปรึกษาหารือกันถึงแผนที่จะส่งทหารออกกวาดล้างสนามบินซำทองอย่างเคร่งเครียดและมีการโต้แย้งกันอยู่ตลอดเวลานอร์แมนก็ต้องการจะให้แผนของ ซี ไอ เอ ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและได้ผลที่สุดโดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียของกองพันทหารรับจ้างที่เข้าปฏิบัติการยุทธ ส่วนกองสิงห์ก็คำนึงถึงความสูญเสียของทหารรับจ้างที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นอันดับแรก เมื่อแผนการปฏิบัติการยุทธของนอร์แมนคล้ายๆกับจะยัดเยียดความหายนะอันใหญ่หลวงให้กับกองพันของเขา กองสิงห์ก็ขานอย่างหัวชนฝา ทำให้นอร์แมนหัวฟัดหัวเหวี่ยงเมื่อเห็นว่ากองสิงห์ไม่ยอมอย่างแน่นอนจริงๆแล้วนอร์แมนก็เสียงอ่อนลงไปพร้อมกับขอตัวปรึกษากับนายทหารเสนาธิการที่เมืองล่องแจ้งก่อนที่จะออกคำสั่งออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรต่อไป นอร์แมนขึ้น chopper กลับไปแล้วกองสิงห์ยังคงบ่นพึมพำไม่ขาดระยะ ไอ้ฮาจะให้กองพันของผมเป็นส่วนหน้าอยู่เรื่อยสนามบินซำทองมันแคบๆอยู่เมื่อไหร่เจอไอ้ถ้ำหินลูกนั้นเพียงลูกเดียวฐานของผมจะต้องสูญเสียอีกไม่ใช่น้อย ผมเสนอขอเครื่องพ่นไฟมันไปสามเครื่องมันบอกว่าคิดดูก่อน ผมชักจะเซ็งเสียแล้วรบมาหลายประเทศเพิ่งเจอสงครามบ้าๆนี่แหละครับสงครามชิงภูเขาไม่รู้มันจะรบกันไปทำไม อย่าว่าแต่ผู้พันเลยครับผมเองก็อยากจะลาออกตั้งหลายครั้งมันติดอยู่นิดเดียวออกไปแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรกินก็เลยต้องทนทู่สีมันไปก่อนอู้มันไปวันวันหนึ่งวันไหนดวงจูก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ผู้พันอย่าไปเชื่อน้ำมนต์มันนะครับใครขืนคบกับไอ้นอร์แมนเป็นต้องมีงานทำทุกวัน วออีเกิลซึ่งกำลังนั่งทำความสะอาดปืน เอ็ม สิบหก อยู่ใกล้ๆสอดขึ้นมาพร้อมกับเอื้อมมือออกมารับเบียร์จากกองดีขึ้นไปดื่มพรวดเดียวหมดกระป๋อง ก็มีอยู่ผมคนเดียวนี่แหละครับที่กล้าเถียงกับมันถ้าเป็นคนอื่นป่านนี้ต้องออกปฏิบัติตามแผนของมันอย่างไม่มีข้อแม้ไปแล้ว นี่มันคงกลับไปยุให้ฝอสามบกล่องแจ้งออกคำสั่งมาบีบผมแน่ คุณบิ๊กแมนใช้ลูกปืนอะไรระเบิดลังปืนของมันครับ ลูกปืนแปดสิบห้ามมของรถถังครับ ผมไม่อยากรายงานให้ไอ้นอร์แมนมันรู้มันยิ่งปอดแหกอยู่ด้วยถ้ามันรู้ว่าผมเจอลูกปืนรถถังมันจะต้องเคี่ยวเข็นให้ทหารของเราออกค้นหาแทบไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว ทหารของใครครับที่ขวานท้องไอ้พวกบาดเจ็บบนยอดเนิน กองอินนายทหารฝอสามของกองพันย้อนถามออกมาด้วยความสงสัย ผมหันไปมองหน้าวออีเกิลวออีเกิลหัวเราะฮิฮิออกมาเบาๆแล้วเป็นฝ่ายอธิบายออกมาเสียเอง ทหารของผู้กองคมสันนั่นแหละครับผมยืนฟังอยู่ตั้งนานเถียงกันไปเถียงกันมาผมชักรำคาญก็เลยแอบไปกระซิบกับทหารรับจ้างที่ยืนอยู่ข้างๆว่าไอ้พวกบาดเจ็บที่นอนแก้ผ้าอยู่นี่เป็นพวกชุดเดียวกับที่พวกข้าหมวดจำนงก่อนยึดที่หมายบีเผลอแป๊บเดียวทหารบาดเจ็บเหล่านั้นก็โดนขวานท้องเกลี้ยง ถ้าเป็นผมผมก็ไม่หามพวกมันมาให้เสียเวลาหรอกครับไอ้พวกงูพิษเหล่านี้มันไม่เคยสำนึกบุญคุณแก่ผู้ที่ช่วยเหลือพวกมันหรอกครับมีโอกาสเมื่อไหร่พวกมันจะแหวงกัดพวกเราเมื่อนั้น สิ้นเรื่องสิ้นราวแล้วอาวุธเหล่านี้ทางบก.ล่องแจ้งจะขนไปเมื่อไหร่ครับ กองอินย้อนถามออกมาอีก ผมอยากจะเก็บเอาจรวด อาร์ พี จี ของมันไว้ให้ทหารของพวกเราฝึกใช้จำนวนกระสุนของมันเท่าที่เรายึดได้ผมกะคร่าวๆมีเกือบเจ็ดสิบลูกพอที่จะให้ทหารใช้กวาดล้างได้เพียงพอเลยทีเดียว โอเคบิ๊กแมนอาวุธทุกชนิดที่ยึดมาได้บก.ล่องแจ้งไม่ขนเอาไป เราจะฝึกให้ทหารของเราเรียนรู้ถึงวิธีใช้ปืนของพวกมันเอง เย็นมากแล้วครับผมรู้สึกหิวเสียแล้ว กองสิงห์ตัดบทออกไป ซึ่งพร้อมๆกันนั้นพ่อครัวบก.พันซึ่งคอยท่าอยู่ตลอดเวลาก็ลำเลียงอาหารเย็นขึ้นมาวางบนโต๊ะอย่างรวดเร็ว อาหารเย็นผ่านไปอย่างอร็ดอร่อยที่สุด คงจะเนื่องด้วยความเหน็ดเหนื่อยที่ผจญมาตลอดทั้งวันทำให้ความง่วงคืบคลานเข้ามาหาผมอย่างปัจจุบันทันด่วน ผมกับวออีเกิลขอตัวเข้าไปนอนพักในบังเกอร์ ก่อนจะเข้าสู่ภวังค์ประสาทหูของผมได้ยินเสียงวออีเกิลเช็ควิทยุเครื่องที่เพิ่งจะได้รับเบิกทดแทนมาใหม่อยู่แว่วๆต่อจากนั้นผมก็หลับไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวจนกระทั่งเที่ยงคืนลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นวออีเกิลนั่งสับประงกอยู่ข้างๆวิทยุ ผมก็เลยเปลี่ยนให้วออีเกิลเป็นฝ่ายนอนพักผ่อนบ้าง วออีเกิลนอนหลับสนิทไปแล้ว ผมคลานออกมานั่งหน้าบังเกอร์พร้อมกับลากปากพูดหูฟังของวิทยุออกมาห้อยเอาไว้ที่หลังคา ผมนั่งมองถ้ำหินใหญ่ที่ตั้งอยู่กึ่งกลางสนามบินอย่างครุ่นคิด ภาพในอดีตพลั่งพลูเข้ามาเหมือนกับเหตุการณ์ต่างๆเพิ่งจะผ่านไปเร็วๆนี้เอง เนินทันเดอร์ที่ผมกับสไปร์ใช้เครื่องบินโฉบทหารเวียดนามเหนือจนกระทั่งถูกพวกมันยิงสวนด้วยปืนอากาศจนหางทะลุทะมึนอยู่ในความมืดเบื้องหน้า แต่ขณะนี้ครึ่งหนึ่งของเนินทันเดอร์ตกอยู่ในความยึดครองของพวกเราอย่างสิ้นเชิงเนินสกายไลน์ทูตะงานอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ เนินอานหมาที่ผมกับทหารรับจ้างกองพันที่หกหนึ่งหก เคยเคียงบ่าเคียงไหล่เข้าห้ำหันกับทหารเวียดนามเหนือ จนกระทั่งต้องถอนตัวลงเนื่องจากอำนาจการยิงที่รุนแรงของปืนประจำรถถังปรากฏแสงไฟมองเห็นอย่างถนัดตาคงจะเป็นไฟจากทหารรับจ้างที่เผลอเลอ เล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับที่สร้างความหายนะให้กับฐานปฏิบัติการของตัวเองมามากต่อมากแล้ว แสงไฟในเวลาค่ำคืน แม้กระทั่งแสงจากก้นบุหรี่ข้าศึกจะสามารถตรวจการพบได้ในระยะไม่น้อยกว่า หกเจ็ด กิโลเมตร จากนั้นที่ตั้งปืนของข้าศึกที่ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆก็จะซัลโวไปยังที่หมายที่พวกมันตรวจการพบทันทีผมนึกถึงทหารรับจ้างชาวไทยคนหนึ่งที่โดนจับตัวเอาไป แล้วบังคับให้เป็นพนักงานวิทยุร่วมมากับกองพันทหารเวียดนามเหนือ แล้วถือโอกาสส่งข่าวข้าศึกจะเข้าตีฐานปฏิบัติการให้ผมทราบ นานเหลือเกินที่ไฮโลกับผมขาดการติดต่อกัน ทั้งๆที่จิตใจของผมมีความห่วงใยในชะตากรรมของเพื่อนร่วมชาติผู้นี้อย่างที่สุด สภาพของเชลยศึก เท่าที่ผมทราบ ทหารเวียดนามเหนือหรือทหารของขบวนการประเทศลาวไม่เคยคิดคำนึงถึงเกณฑ์ของสัญญาต่างๆที่มีอยู่ในกฎเจนีวาเลยแม้แต่น้อยเชลยศึกในสมรภูมิลาวที่โดนจับตามภูมิภาคต่างๆจะถูกขนไปทำถนนตามเส้นทางยุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางโฮจิมินห์หรือถนนใหม่ๆที่จีนแดงช่วยสร้างให้กับขบวนการประเทศลาว เชลยศึกชาวไทยจำนวนหลายพันคนต้องถูกใช้งานอย่างทารุณที่สุดเท่าที่พวกมันจะยัดเยียดแรงงานให้ทำอย่างไม่มีเวลาพักผ่อน ไฮโลคงจะยังมีชีวิตอยู่ ทำไมเขาไม่ติดต่อหาผมเหมือนครั้งที่แล้ว น้ำค้างยามดึกพลั่งพรมมาหนาขึ้นทุกที ทหารยามผลัดดึกเดินเฉียดเข้ามาที่หน้าบังเกอร์ของผมพร้อมกับเอ่ยทักขึ้นมาอย่างสงสัยที่เห็นผมเดินออกมายืนตากลมอยู่นอกบังเกอร์แต่ลำพัง รู้สึกหนาวผมก็เลยหยิบปากพูดหูฟังติดเข้ามานอนลืมตาอยู่ข้างวออีเกิล ซึ่งกำลังนอนหลับอย่างสุขาลม ตีสองครึ่งเข้าไปแล้วเจ้าเสียงลึกลับที่ผมเคยนึกถึงอยู่ตลอดเวลาและภาวนาให้ติดต่อกับผมดังขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เสียงของเขาชัดเจนเหมือนกับอยู่ใกล้ๆฐานปฏิบัติการของผมเลยทีเดียว บิ๊กแมนจากไฮโล ลบห้า ไฮโลส่งวิทยุมาถึงผมพร้อมกับสั่งให้เปลี่ยนความถี่ย้อนกลับขึ้นไปอีกห้า channel ผมลุกนั่งขึ้นมือข้างหนึ่งสะกิดให้วออีเกิลรู้สึกตัวและรีบหมุนความถี่ไปยังกำหนดนัดหมายอย่างรวดเร็ว วออีเกิลลุกพรวดพราดขึ้นมานั่งอย่างงงๆ ผมสั่งการออกไปอย่างแข่งกับเวลา หรือวิ่งไปบอกกองสิงห์ให้หมุนความถี่ไปที่ สี่สิบสองจุดสี่ห้า ฟังเฉยๆอย่าพูดบอกว่าไฮโลติดต่อมา วออีเกิลตาลีตาเหลือกออกไปจากบังเกอร์อย่างทันใจ เสียงแว่วๆของไฮโลเรียกขานผมอยู่แล้ว ไฮโลจากบิ๊กแมนสบายดีหรือผมได้ยินเสียงของคุณแล้ว บิ๊กแมนจากไฮโลอย่าพูดคำว่าสบายกับเพื่อนร่วมชาติของคุณในขณะที่โดนจับเป็นเชลยศึกเลยครับ ผมรู้สึกชอบกล ผมนึกเสียใจที่กล่าวข้อความที่สะเทือนใจไฮโลออกไป ยังไม่ทันจะตอบกองสิงห์กับวออีเกิลก็คลานเข้ามานั่งตาแป๋วฟังผมพูดวิทยุกับไฮโลด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นแทบจะลืมหายใจ ผมเสียใจมากไฮโล ขณะนี้คุณอยู่ที่ไหนครับถ้าไม่ไกลจนเกินไปนักโปรดบอกสถานที่ให้กับผมด้วย ผมและเพื่อนๆพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว ผมอยู่ไม่ไกลจากที่ตั้งของคุณหรอกครับ คุณออกมานอกบังเกอร์ก็จะสามารถมองเห็นบ้านของผมได้อย่างถนัดชัดเจน ขอโทษด้วยนะครับที่ผมต้องเรียกที่ควบคุมของผมว่าบ้าน เสียงของไฮโลลุกลี้ลุกลนจนผิดสังเกต ผมรีบแยงคำถามออกไปอย่างรวดเร็ว ไฮโล บอกชื่อโค้ดและตำแหน่งของคุณด้วยครับ แม่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มแต่ก็ต้องจบตอนเสียก่อนนะฮะโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะครับตอนต่อไปนี้จะเฉลยว่าไฮโลคือใครนะฮะไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ